Test ไมค์เออ เปิดยังเนี่ย ได้ยินปะ ต้องไม่บอก
ครบแล้วเราครบแล้วนะ ครบแล้วนะครับ ฝนตกมา ตอนเดือน เมษา ชุ่มฉ่ำใจเป็นอย่างยิ่งครับก็มีนิมิตหมายอันดีนะครับวันนี้นะครับ กราบเรียนท่านสื่อมวลชนทุกท่านครับ วันนี้รัฐบาลมีความยินดีที่จะประกาศให้พี่น้องประชาชนทราบว่านโยบายการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ต ซึ่งเป็นนโยบายเรือธงของรัฐบาล เป็นนโยบายที่จะยกระดับเศรษฐกิจทั้งระดับประเทศและระดับประชาชน ได้เกิดขึ้นอย่างเป็นทางการแล้ว รัฐบาลได้ใช้ความพยายามสูงสุด ฟันฝ่าอุปสรรคและข้อจำกัดทั้งหลายจนวันนี้ได้มาถึงวันที่รัฐบาลสามารถทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับพี่น้องประชาชน ส่งมอบนโยบายที่จะพลิกชีวิตพี่น้องประชาชนได้และที่สำคัญ เป็นไปตามตัวบทกฎหมายที่เกี่ยวข้องทุกประการ รวมทั้งอยู่ในกรอบวินัยการเงินการคลังอย่างเคร่งครัด โดยประชาชนและร้านค้าจะได้ลงทะเบียนและยืนยันตัวตนได้ในไตรมาส 3 และเงินจะส่งตรงถึงพี่น้องประชาชนในไตรมาส 4 ปีนี้ นโยบายการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตเป็นการใส่เงินในระบบเศรษฐกิจอย่างทั่วถึงและกระจายไปยังทุกพื้นที่ให้หมุนเวียนอยู่ในระบบ เศรษฐกิจ ให้ถึงฐานรากเกิดการจับจ่ายใช้สอย ยกระดับชีวิตคุณภาพชีวิตและสร้างโอกาสในการประกอบอาชีพของประชาชนและภาคธุรกิจ ที่จะขยายการลงทุนขยายกิจการเกิดการผลิตสินค้าที่มากขึ้น นำไปสู่การจ้างงาน สร้างอาชีพและเกิดการหมุนเวียนของกิจกรรมทางเศรษฐกิจซึ่งรัฐบาลก็จะได้รับผลตอบแทนคืนมาในรูปแบบของภาษี อันจะเป็นการวางรากฐานเศรษฐกิจดิจิทัลให้กับประเทศเป็นการเตรียมความพร้อมของประเทศให้เข้าสู่เศรษฐกิจสมัยใหม่ และเพิ่มประสิทธิภาพและสร้างความโปร่งใสให้กับกลไกการชำระเงินของระบบเศรษฐกิจและรัฐบาล โครงการนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจโดยการส่งเสริมให้มีเม็ดเงินหมุนเวียนในพื้นที่และช่วยบรรเทาภาระค่าครองชีพ ตลอดจนยกระดับและพัฒนาคุณภาพชีวิตให้แก่ประชาชนที่ต้องการได้รับความช่วยเหลือเช่นกลุ่มเปราะบางกลุ่มเกษตรกรเป็นต้น เพื่อให้ประชาชนและชุมชนมีความเข้มแข็งในด้านเศรษฐกิจและสามารถพึ่งพาตนเองได้ รวมทั้งจะเป็นการสร้างโอกาสในการประกอบอาชีพของประชาชนและยังก่อให้เกิดนวัตกรรมด้านเทคโนโลยีดิจิทัล อันจะเข้ามาเป็นประโยชน์ต่อเศรษฐกิจและสังคมโดยรวมอีกด้วย ในส่วนของความคุ้มค่าของการดำเนินงานโครงการจะให้สิทธิ์แก่ประชาชน จำนวน 50 ล้านคนผ่านดิจิตอลวอลเล็ตวงเงิน 500,000 ล้านบาทและกำหนดให้ใช้จ่ายในร้านค้าที่กำหนดซึ่งจะเป็นการเติมเงินลงสู่ฐานราก จะส่งผลต่อการขยายตัวทางเศรษฐกิจไทยประมาณร้อยละ 1.2 ถึงร้อยละ 1.6 จาก กรณีฐานทั้งนี้ขึ้นอยู่กับรายละเอียดเงื่อนไขของโครงการ รัฐบาลจะดำเนินโครงการให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญ แห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 โดยกระบวนการต่างๆต้องเป็นไปตามกฎหมายและกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องและต้องดำเนินการด้วยความโปร่งใสตรวจสอบได้การดำเนินการโครงการจะต้องเป็นไปด้วยความซื่อสัตย์สุจริตรอบคอบและระมัดระวังเพื่อประโยชน์สูงสุดของประเทศและประชาชนโดยรวมตลอดจนรักษาวินัยการเงินการคลัง ของรัฐอย่างเคร่งครัด สำหรับรายละเอียดของการดำเนินโครงการเรื่องแหล่งเงินที่มา และ จะขอให้ท่านปลัดกระทรวงการคลังเป็นผู้ชี้แจงและประเด็นเงื่อนไขข้อกำหนดและการพัฒนาระบบ ของรายละเอียดของโครงการรัฐมนตรีช่วยจุลพันธ์จะเป็นผู้ชี้แจงครับขอบคุณครับ
ญาตพูดในประเด็นที่1ก่อนนะครับเรื่องของแหล่งเงินซึ่งเป็นประเด็นที่อยู่ในความสนใจของ สังคมนะครับ ก็ตามที่ได้รับมอบหมายมาให้กระทรวงการคลังและสำนักงบประมาณ ไปพิจารณาแหล่งเงินทางเลือกนะครับว่าวงเงิน 500,000 ล้านบาทเนี่ยสามารถบริหารจัดการ ได้อย่างไรบ้างนะครับซึ่ง วันนี้ได้มีคำตอบให้กับทางคณะกรรมการนโยบาย Digital Wallet แล้วว่า วงเงิน 500,000 ล้านบาทสามารถ บริหารจัดการผ่านกระบวนการงบประมาณได้ทั้งหมด นะครับ โดยเป็นการ จัดการงบประมาณในปี 67 และ 68 ควบคู่กันไป โดยแบ่งออกเป็น 3 ส่วนด้วยกันครับ ส่วนที่ 1 คือเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2568 จำนวน 152,700 ล้านบาท อันนี้ได้ขยายกรอบวงเงินงบประมาณในปี 68 เรียบร้อยแล้วตามที่ทางสื่อมวลชนได้ทราบนะครับอันนี้ประเด็นที่ 1 นะครับ ส่วนที่ 2 จะมาจากการดำเนินโครงการผ่านหน่วยงานของรัฐ จำนวน 172,300 ล้านบาท อันนี้รายละเอียดคือจะใช้มาตรา 28 นะครับ โดยให้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ดูแลกลุ่ม ประชาชนที่เป็นเกษตรกรจำนวน 17 ล้านคนเศษ ผ่านกลไกมาตรา 28 ของปี งบประมาณ 2568 นะครับ อันนี้เป็นส่วนที่ 2 ส่วนที่ 3 จะมาจากการบริหารจัดการเงินงบประมาณของปี 67 ของรัฐบาลเองจำนวน 175,000 ล้านนะครับ อันนี้ก็ งบประมาณ 67 เพิ่งเริ่มใช้นะครับ ก็จะมีเวลาที่รัฐบาลจะต้องพิจารณาครับว่า รายการไหนสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ รวมถึงงบกลางก็อาจจะมีการนำมาใช้เพิ่มเติม ในส่วนนี้ถ้าวงเงินไม่เพียงพอนะครับ ก็ถ้าเรารวมส่วนที่ 1 ส่วนที่ 2 และส่วนที่ 3 เข้าด้วยกัน ก็จะได้วงเงินที่ 500,000 ล้านบาทพอดีนะครับทั้งนี้ขอยืนยันนะครับว่าการดำเนินการ เรื่องแหล่งเงินเป็นไปตามกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายวินัยการเงินการคลัง กฎหมายงบประมาณ หรือกฎหมายพรบเงินตราที่ทางแบงก์ชาติให้ข้อกังวลนะครับ โดยณวันที่เริ่มโครงการในช่วงปลายปีนะครับ จะมีเงิน 500,000 ล้านบาท อยู่ทั้งก้อนนะครับ ไม่ได้มีการใช้เงินสกุลอื่น หรือว่าเป็นการอะไรนะใช้มาตรการอื่นแทนเงินนะครับ มีเงิน 500,000 ล้านบาทในวันเริ่มต้นโครงการนะครับ ก็ขออนุญาตยืนยันเรื่องของแหล่งเงิน และก็ความมั่นใจว่าได้มีการดำเนินการตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างครบถ้วนนะครับ ขอบคุณครับ
ครับในส่วนการประชุมในวันนี้แรกก็คือในเรื่องของสาเหตุและความจำเป็นในการดำเนินโครงการ ซึ่งคณะกรรมการได้ให้ความเห็นชอบว่าเศรษฐกิจไทยในปี 2567 คาดว่าจะขยายตัวอยู่ในระดับต่ำกว่าศักยภาพ อีกทั้งยังมีแนวโน้มเติบโตลดลงเมื่อเทียบกับในอดีตที่ผ่านมา เศรษฐกิจไทยยังคงเผชิญกับความท้าทายจากทั้งในและนอกประเทศ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางด้านภูมิรัฐศาสตร์ การฟื้นตัวของรายได้ประชาชนที่มีความเหลื่อมล้ำจากชุดหลังจากช่วงโควิด -19 ปัญหาหนี้ครัวเรือนและภาระดอกเบี้ยที่สูงขึ้น ซึ่งบั่นทอนด้านกำลังซื้อของประชาชน ประกอบกับภาวะเศรษฐกิจโลกที่ฟื้นตัวช้า รัฐบาลจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งในการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านโครงการ เพื่อเพิ่มเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจให้กระจายตัวไปสู่ท้องถิ่นและชุมชน โดยมีขอบเขตและเงื่อนไขที่เหมาะสมกับบริบทเศรษฐกิจในปัจจุบัน ควบคู่กับการระมัดระวังและป้องกันความเสี่ยงทางด้านการคลังรวมถึงมีแนวทางในการช่วยลดผลกระทบดังกล่าว เพื่อประโยชน์สูงสุดของประเทศและประชาชนโดยรวม ตลอดจนการรักษาวินัยทางการเงินการคลังของรัฐอย่างเคร่งครัด ทางนี้คณะกรรมการได้วางแนวทางการดำเนินโครงการและรายละเอียดเงื่อนไขต่างๆไว้ดังนี้ครับ 1นะครับ กลุ่มเป้าหมายครับ ประชาชนจำนวนประมาณ 50 ล้านคน โดยจะมีเกณฑ์ได้แก่ผู้มีอายุเกิน 16 ปี ไม่เป็นผู้ที่มีเงินได้พึงประเมินเกิน 840,000 บาทต่อปีภาษี และมีเงินฝากกับธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินเฉพาะกิจรวมกันไม่เกิน 500,000 บาท อันนี้เป็นเกณฑ์เดิมที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ 2. เงื่อนไขการใช้จ่ายครับแบ่งออกเป็น2กลุ่ม กลุ่มแรกคือการใช้จ่ายระหว่างประชาชนกับร้านค้า โดยใช้จ่ายเชิงพื้นที่ในระดับอำเภอ โดยกำหนดให้ใช้จ่ายกับร้านค้าขนาดเล็กตามที่กระทรวงพาณิชย์กำหนดเท่านั้น อันนี้มีความเปลี่ยนแปลงนะครับ ในรอบแรกการใช้จ่ายเราจะกำหนดเพื่อให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจไปถึงฐานราก จะกำหนดให้ใช้จ่ายได้เฉพาะร้านค้า ในไซส์ที่มีขนาดเล็ก เพื่อให้ทางกระทรวงพาณิชย์ได้กำหนดใน เวลาต่อไป กลุ่มที่2ครับ การใช้จ่ายระหว่างร้านค้ากับร้านค้า จะไม่มีกำหนดเงื่อนไขในเรื่องของเชิงพื้นที่ และขนาดของร้านค้าระหว่างร้านค้ากับร้านค้าที่จะมีการแลกเปลี่ยน ทั้งนี้ การใช้จ่ายเงินสามารถใช้จ่ายได้หลายรอบครับ โดยส่วนที่มีการเปลี่ยนแปลงคือรอบที่1ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการใช้จ่ายระหว่างประชาชนกับร้านค้าขนาดเล็กเท่านั้น 3 ครับ สินค้าทุกประเภทสามารถใช้จ่ายผ่านโครงการได้ ยกเว้น สินค้าอบายมุขน้ำมัน บริการและออนไลน์ รวมถึงสิ่งที่กระทรวงพาณิชย์จะกำหนดขึ้นนะครับ 4 ครับ สำหรับการใช้จ่ายภายใต้โครงการจะใช้ระบบที่พัฒนาขึ้นเองโดยหน่วยงานของภาครัฐ ได้แก่สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล ร่วมกับกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม โดยมีเป้าหมายเพื่อให้เป็นซูเปอร์แอปของรัฐบาล โดยการใช้งานจะพัฒนาให้สามารถใช้จ่ายได้กับธนาคารอื่นๆในลักษณะ Open Loop ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งในการจัดทำของภาครัฐ โดยรัฐบาลจะดำเนินโครงการให้เป็นไปอย่างรอบคอบโปร่งใส และสามารถตรวจสอบได้ตามกฎหมาย 5 ครับ คุณสมบัติของร้านค้าที่สามารถถอนเงินสดจากโครงการ ต้องเป็นร้านค้าที่อยู่ในระบบภาษีเท่านั้น ใน 3 ประเภท 1 คือภาษีมูลค่าเพิ่ม VAT 2 คือภาษีเงินได้นิติบุคคล CIT และ 3 คือภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา PIT เฉพาะผู้มี เงินได้พึงประเมินตามมาตรา 40 วงเล็บ 8 แห่งประมวลรัษฎากรคือเป็นประชาชนผู้ที่ประกอบอาชีพค้าขายเท่านั้นนะครับ ส่วนการ ถอนเงินสดนะครับ ร้านค้าจะไม่สามารถถอนเงินสดทันทีได้หลังประชาชนใช้จ่าย แต่จะถอนเงินสดได้ต่อเมื่อมีการใช้จ่ายตั้งแต่รอบที่2เป็นต้นไป นะครับ ต้องใช้จ่ายก่อนอีกหนึ่งรอบ ทั้งนี้เพื่อลดความเสี่ยงของการทุจริต ในเรื่องของโครงการและ เพิ่ม ผลที่จะเกิดกับการกระตุ้นเศรษฐกิจ ข้อ 6 ครับสำหรับระยะเวลาในการดำเนินโครงการประชาชนและร้านค้าสามารถเข้าร่วมโครงการได้ภายในไตรมาสที่ 3 ของปี 2567 และจะเริ่มใช้จ่ายได้ภายในไตรมาสที่ 4 ของปี 2567 ข้อ 7 ครับ เพื่อป้องกันการทุจริตภายใต้โครงการคณะกรรมการได้มีการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการด้านการตรวจสอบการกระทำที่อาจเข้าข่ายผิดหลักเกณฑ์และเงื่อนไขของโครงการ โดยมีรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นประธานมีผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับ เป็น กรรมการ และที่ประชุมครับได้มีมติแต่งตั้งคณะอนุกรรมการกำกับการดำเนินโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตโดยมีผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เป็นประธาน มีหน้าที่ในการกำหนดเงื่อนไขรายละเอียดโครงการและระบบให้สอดคล้องตามเงื่อนไขและเป็นไปตามระเบียบกฎหมายและกฎเกณฑ์ที่เกี่ยวข้อง นะครับ รวมถึงการประสานงานและการประชาสัมพันธ์โครงการในประเด็นต่างๆด้วย ทั้งนี้ครับวันนี้คณะกรรมการได้มีมติเห็นชอบในรายละเอียดทุกประเด็นที่ได้นำเรียนและมอบหมายให้กระทรวงการคลังในฐานะเลขานุการและกรรมการนำมติที่ได้รับความเห็นชอบเสนอต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาต่อไปภายในเดือนเมษายนนี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกท่านครับก็ชัดเจนนะครับในแง่ของ หลักการ ในแง่ของ จุดประสงค์ว่าเราจะต้องการทำเพื่ออะไรนะครับแหล่งที่มาที่ไปของเงินนะครับ condition ในการที่จะได้รับเงิน นะครับแล้วก็ คณะกรรมการที่มาดูแลเรื่องความ โปร่งใส นะครับผมว่าก็เป็นการแถลงข่าวที่ค่อนข้างจะครบนะครับก็ เป็นวันที่รัฐบาลมีความดีใจนะครับที่พี่น้องประชาชนจะได้ทราบข้อมูลเกี่ยวเรื่องของเงินดิจิตอลซึ่งจะไปถึงมือได้ปลายปีนี้ครับขอบคุณครับ
อมรรัตน์จากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะ เรียนถามท่านนายกค่ะ มาตรการที่ออกในวันนี้นะคะ ความรู้สึกลึกๆของท่านนายกอะค่ะ ผิดจากความตั้งใจแรกในตอนหาเสียงยังไงบ้างคะ
ผมว่าก็ระยะเวลานะครับที่จะเกิดขึ้นได้แต่ว่าก็แน่นอนครับเราเป็นรัฐบาลที่ต้อง รับฟังเสียงของพี่น้องประชาชนนะครับที่เราคาดว่าทีแรกจะออกมาได้ประมาณต้นปีนี้ ก็ดีเลย์ไปถึงปลายปีนะครับตอนนี้ก็ อย่างที่เรียนนะครับเราต้องฟังเสียงของทุกๆคนที่เข้ามา ให้ข้อแนะนำให้คำแนะนำให้เสนอแนะ นะครับแล้วก็พยายามที่จะ เรื่องของการตั้งคณะกรรมการต่างๆมาซึ่งก็ต้องมีการดูอย่างดีดูอย่างละเอียดนะครับเพื่อให้เป็นโครงการที่โปร่งใสซื่อสัตย์สุจริตนะครับแล้วก็ผลประโยชน์ทุกบาททุกสตางค์ตกอยู่กับพี่น้องประชาชนขอบคุณครับ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า ไม่ได้กู้โดยออกพรก.หรือออกพรบแล้วนะคะ แต่ว่าเปลี่ยนมาใช้เงินของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์แทน เงินที่จะเอาจากธกส.ค่ะรัฐบาลจะต้องตั้งงบประมาณในการใช้หนี้เท่าไหร่บวกดอกเบี้ยเท่าไหร่แล้วก็กระจายในระยะเวลากี่ปีค่ะ
ครับขออนุญาตตอบ คือเราใช้เงินของธกส.ในปีงบ 68 นะครับ ซึ่งการดำเนินการเนี่ยจะต้องเป็นไปตามมาตรา 28 ของพรบวินัยการเงินการคลัง วันนี้ที่เราได้ตรวจสอบคือ 1. อำนาจหน้าที่ของธกส.สามารถทำได้หรือไม่ทำได้นะครับ 2. สภาพคล่องของธกส.มีเพียงพอหรือไม่มีเพียงพอครับ อันนี้คือสิ่งที่เรายืนยันต่อที่ประชุมไปในวันนี้ครับก็แต่ว่าถึงเวลาจริงๆเนี่ยในวันที่ใช้ก็ต้องให้งบ 68 นั้นออกมาก่อนนะครับ ซึ่งรายละเอียดก็คงจะตามออกมาครับ
สุภางค์ศิริเดชจากหนังสือพิมพ์ผู้จัดการนะคะขออนุญาตถามท่านนายกรัฐมนตรีค่ะ เงินที่จะเข้ากระเป๋าประชาชนเนี่ยเป็นเงิน 10,000 บาทเนี่ยดิจิทัลเนี่ยเข้าล็อตเดียวเลยหรือเปล่าหรือว่าทยอยจ่ายยังไงคะ
เข้าเป็นล็อตเดียวครับ
ค่ะและอีกอย่างหนึ่งเรื่องร้านค้าที่จะสามารถเบิกเงินได้ตรงนี้ที่แบ่งเป็น ครั้งที่สองก่อนถึงจะได้เนี่ยเอาอะไรวัดยังไงครั้งที่สองตรงนี้ไม่ค่อยเข้าใจรายละเอียดนะคะ
คือกระบวนการที่ได้มีการกำหนดในชั้นอนุกรรมาธิการนะครับในชั้นอนุกรรมการนะครับมีข้อห่วงใยในเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันในเช่นเรื่องของการซื้อรถแลกรถนะครับสองคือประเด็นในเรื่องของการสร้างตัวคูณทางเศรษฐกิจ multiplier ว่า จะมีเพียงพอหรือไม่นะครับซึ่งหลังจากได้พิจารณาอย่างละเอียดนะครับทาง ฝ่ายเลขาได้นำเสนอมาที่ชั้นอนุกรรมการแล้วก็ส่งเข้าทางที่ประชุมชุดใหญ่ในวันนี้นะครับเพื่อโดยเสนอให้กลไกการใช้จ่ายเงินดิจิทัล ต้องใช้2รอบเป็นอย่างต่ำเพื่อให้เกิดตัวคูณทางเศรษฐกิจอย่างที่เหมาะสมเกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างที่เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการ รอบแรกประชาชนใช้กับร้านค้าขนาดเล็กนะครับจะเป็นร้านหน้าบ้านจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเป็นต้นนะครับใช้แล้วเนี่ยร้านค้านั้นเนี่ยก็นำไปซื้อสินค้าทุนกับร้านค้าอื่นๆต่อไปอีกหนึ่งทอดจึงจะขึ้นเงินได้ นะครับ
โอเคเข้าใจค่ะ
เข้าใจแล้วนะครับ
อีกประเด็นหนึ่งอาจจะมองในแง่ขององค์ประกอบของการประชุมของบอร์ดชุดใหญ่ ที่ดูเหมือนว่า2ครั้งติดกันเนี่ยผู้ว่าธปท.เนี่ยไม่ได้มาร่วมประชุมด้วยตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้เป็นปัจจัยหรือการตั้งคำถามอะไรตามมาไหมคะแม้ว่าจะมีตัวแทนมาก็ตามเถอะ
ไม่น่าเป็นประเด็นอะไรครับเพราะมีการส่งตัวแทนมาซึ่งก็เป็นไปตาม กฎหมายถูกต้อง ทุกประการนะครับส่วนถามถึงว่าคนไหน อยู่ไม่อยู่ในที่ประชุมก็มีอีกหลายท่านที่อาจจะไม่ได้มาวันนี้นะครับแต่ว่าก็ไม่มีการถามไถ่ถึงนะครับไม่มีประเด็นอะไรครับตรงนี้
ก็หมายความว่าตัวท่านนายกเองในฐานะประธานนี้ก็ไม่ได้ซีเรียสตรงนี้ใช่ไหมคะ
ก็ท่านติดภารกิจนะครับ ท่านบอกมาท่านติดภารกิจ ก็รับทราบก็อย่างที่ท่านรัฐมนตรีช่วยบอกไปก็เป็นไปตามกฎหมายท่านก็มีการส่งมอบตัวแทนมานะครับก็ถือว่าทุกอย่างเป็นชอบธรรมถูกต้องครับ
วสวัสดิ์ครับจากฐานเศรษฐกิจครับอยากถามว่าเงื่อนไขเนี่ยทางรัฐบาลได้มีการเปลี่ยนไหมครับจากเดิมที่เรื่องไขของการ กำหนดเรื่องของเงินเดือนนะครับ แล้วก็เงินฝากด้วยครับแล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับเรื่องของคนที่เคยเข้าลงโครงการ Easy e-Receipt ไปแล้วเนี่ยจะยังเข้าได้ไหมครับ
อ๋อได้ครับ ไม่คนละโครงการเลยครับ Easy Receipt เป็นการกระตุ้นการใช้จ่ายในช่วงต้นปีระยะสั้นเท่านั้นโครงการนั้นปิดไปแล้วครับก็ไม่ได้เกี่ยวเนื่องกันกับโครงการเติมเงิน 10,000 บาทส่วนที่2ที่ถามเนี่ย เหมือนเดิมนะครับที่เปลี่ยนจาก 70,000 บาทต่อเดือนเป็น 840,000 บาทต่อปีเนี่ยเพื่อให้มันสอดคล้องกับ กระบวนการของทางกรมสรรพากรเท่านั้นนะครับตัวเลขเดิมครับ 70,000 คูณ 12 ก็ 804,000 นะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับ
ครับนครินทร์จากกรุงเทพธุรกิจนะครับ ที่บอกว่าโครงการดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยจะช่วย GDP ประมาณ 1.2 ถึง 1.6% นะครับ อันนี้จะมีผลในปี 2567 เท่าไหร่ และปี 2568 เท่าไหร่ เพราะว่าโครงการนี้ 6 เดือนนะครับ
โครงการมัน Impact จริงๆเงินออกเนี่ยมันก็ไตรมาส 4 แล้วครับผลกระทบมันคงตกอยู่ในปี 2568 เป็นหลักครับ
พอมีโครงการนี้เนี่ยจะช่วยให้เศรษฐกิจในปีหน้านะครับคือปีนี้เนี่ยมีมาตรการกระตุ้นอสังหาครับ แล้วปีหน้าเนี่ยดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยจะช่วยทำให้ GDP นั้นโตไปใกล้เป้าของรัฐบาลที่ 5% ไหมครับ
แน่นอนครับแล้วก็ยืนยันอีกอย่างหนึ่งว่าไม่ว่าจะเป็นมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านอสังหาริมทรัพย์หรือว่าเป็นโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตเป็นเพียงแค่2ในหลายๆโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจที่รัฐบาลจะออกนะครับในระหว่างปีต่อไปเราก็คงจะมีโครงการอื่นๆเพื่อที่จะสร้างกำลังซื้อสร้างการจับจ่ายใช้สอยกระตุ้นให้เกิดเศรษฐกิจเกิดการหมุนเวียนต่อไปอีกครับ
ผมปิยะจากฐานดิจิตอลครับ อยากจะให้ช่วยขยายความให้หน่อยว่าร้านค้าขนาดเล็กเนี่ยเซเว่นกับแมคโครเนี่ยถือว่าเป็นร้านค้าขนาดเล็กไหมครับ
รายละเอียดนี้เนี่ยสุดท้ายคงต้องมีการ finalize กันอีกรอบหนึ่งแต่ในเบื้องต้นเลยนะครับร้านสะดวกซื้อลงมาคือร้านค้าขนาดเล็ก นะครับแมคโครหรือว่าเป็นห้างสรรพสินค้าแน่นอนว่าไม่รวมครับ
ผมเคยขออนุญาตขยายความเรื่องของตัวร้านค้านะครับ ร้านค้าเนี่ยเหตุผลก่อนเหตุผลที่เราเลือกร้านค้าขนาดเล็ก เพื่อต้องการให้เงินกระจายอยู่ในพื้นที่กระจายอยู่ในชุมชนนะครับ และต้องการให้เกิดการหมุนในระบบเศรษฐกิจมากที่สุดนะครับ ในส่วนของร้านที่ไม่สามารถใช้ได้ในรอบแรกนะครับ เราก็จะไม่รวมห้างสรรพสินค้า ไม่รวมห้างค้าปลีกและค้าส่งขนาดใหญ่นะครับ ก็จะรวมตั้งแต่ร้านปลีกทุกประเภท และร้านสะดวกซื้อทั้งแบบ stand alone และแบบที่ตั้งอยู่ในสถานบริการน้ำมันลงมานะครับ นั่นเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ ก็ที่จะยกเว้นก็คือยกเว้นห้างค้าส่งขนาดใหญ่ ห้างค้าปลีกขนาดใหญ่ซุปเปอร์มาร์เก็ตและห้างสรรพสินค้า
ขอท่านสุดท้ายแล้วนะครับเชิญเลยครับ
เรียนถามไอ้มาตรา 28 แห่งพรบวินัยการคลัง กรอบเดิมมัน 32 แล้วใช้ไป 31.79 เนี่ย คณะกรรมการวินัยการคลังขยายขึ้นไปแล้วใช่ไหมฮะรอบล่าสุดเนี่ย ต้องขยายอีกไหม
ผมตอบตรงนี้ครับเรื่องของมาตรา 28 ครับก็มาตรา 28 ไม่มีการขยายกรอบและจะไม่มีการขยายกรอบนะครับแล้วในส่วนของตัวงบประมาณปี 67 เนี่ยถ้าสมมติงบ 67 มีผลบังคับใช้แล้วเนี่ยกรอบตรงนี้ก็จะกว้างขึ้นแล้วก็งบประมาณปี 68 ที่จะบังคับใช้ในเดือนตุลาเนี่ยกรอบตรงนี้ก็จะกว้างขึ้นไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นหลังจากการประเมินของการใช้โครงการหลังจากมีการใช้เงินของธกส.ตรงนี้แล้วเนี่ยตัวมาตรา
อ๋อ ขยายตามวง
28 จะอาจจะลงต่ำกว่า 30% ได้ นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นหมดความกังวลเรื่องวินัยการเงินการคลังตามมาตรา 28 ครับ
ลักษณะก็คือให้ธกส.สำรองจ่ายไปก่อน จ่ายแจกเกษตรกรไปเลยแล้วก็ตั้งงบประมาณไปมีกำหนดเวลาไหมฮะว่าจะใช้หนี้คืนธกส.เมื่อไหร่
ขออนุญาตนะครับอันนี้เป็นกระบวนการทางงบประมาณนะครับแต่ละปีก็ต้องดู เหตุผลความจำเป็นแล้วก็รายได้ที่ได้เข้ามานะครับแล้วก็เรามีการตั้งใช้คืนสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐเนี่ยเป็นระยะระยะอยู่แล้วนะครับก็ต้องดูความเหมาะสมในแต่ละปีงบประมาณครับ
และขอลงรายละเอียด ส่วนที่3ใช้งบประมาณปี67อีก 150,000 ล้านเนี่ยฮะ รายละเอียดเป็นยังไงฮะไส้ในของส่วนที่3
อันนี้ผมว่ายอดคือ 175,000 ล้านนะครับแต่ว่า
170,000
งบประมาณ 67 เพิ่งออกใช้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีเวลาที่รัฐบาลจะบริหารจัดการเงินในส่วนนี้นะครับซึ่งเราเชื่อว่าเราสามารถอยู่ในวิสัยที่บริหารจัดการได้ครับแต่ว่าต้องให้เวลารัฐบาลหน่อยครับ
สุดท้ายตอนนั้นที่แถลงข่าวล่าสุดท่านนายกบอกจะตั้งกองทุน เพิ่มขีดความสามารถ 100,000 ล้าน ยังคงเดิมไหมฮะแล้วจะเอางบตรงไหนมาใส่กลายเป็น
งบประมาณปี 2567 มีการเติมเงินเข้าไปในกองทุนเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันอยู่แล้วครับ ในปีถัดไปในช่วงระยะเวลา3 ปีข้างหน้าที่จะเป็นรัฐบาลก็ยังจะมีการเติมเข้าไปในกองทุนเพิ่มขีดเพราะกองทุนนี้ เป็นหัวใจสำคัญในการปรับโครงสร้างทางเศรษฐกิจรวมถึงความสามารถในการแข่งขันของประเทศเพื่อที่จะรองรับเศรษฐกิจที่มันเปลี่ยนไปไม่ว่าจะเป็นธุรกิจประเภทรถ EV หรือว่าพวกเซมิคอนดักเตอร์ต่างๆนะครับได้ดำเนินการแล้วในปี 67 ส่วนหนึ่งและจะทยอยเพิ่มเติมเข้าไปในกองทุนต่างๆอีก ในปีถัดๆไปครับ ขอบคุณนะครับเรียบร้อยครับ
ครับยืนยันนะครับว่าไม่ได้ไป บั่นทอนเรื่องลดขีด ความสามารถในการแข่งขันของประเทศนะครับตรงนี้เงินตรงนี้ยังมี available อยู่ขอบคุณมากครับ